Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต้มถั่วห้าสีกันนะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ วันนี้จะใช้ถั่ว สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะนำถั่วไปล้าง สองสาม น้ำนะคะ แล้วถึงจะนำไปแช่ สามชั่วโมง เราก็นำถั่วมาล้างน้ำสัก สองสาม น้ำตอนนี้ถั่วเราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปแช่ เราจะแช่ถั่วไว้ประมาณสามชั่วโมง ถั่วก็แช่ได้ครบสามชั่วโมงแล้วนะคะ ในนี้เราก็จะนำมาล้าง แล้วจะนำไปต้มค่ะ เราก็นำถั่ว ลงหม้อต้ม นำถั่วใส่หม้อแล้วเราก็ใส่น้ำลงไป ท่วมถั่ว อันนี้น้ำประมาณ หนึ่งลิตร จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็ต้มจนกระทั่งเดือดตอนนี้เราก็ต้มมาได้ห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มต่ออีกสิบนาที แล้วเราก็ จะปิดฝาไว้ให้ถั่วบานในน้ำร้อนค่ะ ต้มไปสิบนาทีแล้วเราก็ปิดแก๊ส แล้วเราก็ ปิดฝาไว้สิบห้านาที ตอนนี้ถั่วเราก็บานแล้ว เราก็เปิดไฟอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็เติมเกลือลงไป จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อย อันนี้ความหวานก็แล้วแต่ชอบ ว่าเราชอบหวานมากหวานน้อย อันนี้เราก็จะใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็คน ให้น้ำตาลละลายก็เปิดแก๊ส เพื่อให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราลองชิมว่ารสชาติเราตามที่ต้องการแล้วยัง ตอนนี้ถั่วเราก็เดือดอีกรอบนึงแล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว อันนี้ถั่วสุกแล้ว เราก็จะตักใส่ถ้วย ต้มถั่วห้าสีของเราตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูนี้ทำง่าย อร่อยจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ